ตื่นดึกมันก็ได้เวียกหลาย ตื่นสวยมันก็ได้เวียกน้อยให้ตื่นดึกคือกาให้หากินดอมไก่เนาะวิถีชีวิตของความเป็นผู้เป็นคน เกิดมาเป็นคนก็ต้องสร้างตนให้มีดี เกิดมาทั้งทีก็ต้องทำดีไว้กับตัวกับตนเจสละเนาะ เหตุคุณงามความดีไว้สร้างบุญญาบารมีไว้เนาะ ชีวิตของพวกเฮามันก็ยังต้องก้าวต่อไปเดินต่อไปคือว่าหั่นละเนาะ ท่านเจ้าคุณก็ยังเน้นย้ำ ในเรื่องของการดำเนินชีวิตในเรื่องของการปฏิบัติรักษาจะตนจะโตสิ่งที่สำคัญ ในชีวิตของพวกเฮาเนี่ยอย่าทิ่มก็คือให้เฮามีธรรมะ โดยเฉพาะ ญาติโยมจังซี่เนาะถ้ามี เกี่ยวกับเรื่องธรรมะบ่ว่าสิเป็น มีความจริงความสัตย์จังซั่นนะมีความฝึกฝนอบรมข่มจิตข่มใจกะตนกะโตมีความอดทนอดกลั้นมีความเสียสละจังซั่นนะชีวิตมันก็อยู่ได้ อย่างมีความสุขคือกันเด้เนาะเนี่ยขอให้เฮามี บ่ว่าไผก็ตามแต่ละเนาะโดยเฉพาะผู้ครองบ้านครองเฮือนพระพุทธเจ้าเพิ่นก็บอกไว้ บอกว่านี่เด้อให้เจ้ามีสัจจะให้เจ้ามีธรรมะให้เจ้ามีขันติให้เจ้ามีจาคะเพิ่นว่าจังซั่นนะถ้าเฮามีสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่หม่องใดก็มีความสุข อยู่ในโลกใดก็มีความสุขละจากโลกไปก็มีความสุขจังซั่นล่ะให้เฮามี และที่สำคัญธรรมะเหล่านี้ มันสิเฮ็ดให้เฮาเนี่ยประสบความสำเร็จ เฮาก็สิมี ชีวิตที่อยู่เย็นเป็นสุขแก่งตละขอให้เฮาได้มีธรรมะเหล่านี้ล่ะ จิตใจของเฮาเนี่ย เมื่อมันบ่เศร้าหมองแต่คือมันผ่องใส มันก็หวังได้ว่า ย่อมไปสู่สุคติแก่งตละเนาะเห็นบ่ล่ะ อย่างคุณธรรมที่เฮาได้ยินได้ฟังเป็นประจำสัจจะ มีความยึดมั่นในสัจจะ สัจจะก็คือความจริงจังความจริงใจ ความจริงทางด้านวาจาแต่ละคนมีสัจจะย่อมเป็นคนจริงจังก็คือเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดจริงจนกระทั่งประสบความสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาคนมีสัจจะก็สิเป็นคนจริงใจต่อผู้อื่นเป็นคนจริงวาจาก็คือรักษาคำมั่นสัญญายิ่งชีวิตแต่ละ คนเฮาเนี่ยถ้ามีสัจจะแล้วโอ้มันดีนะจอมสปสควัน บางเทื่อเพิ่นเว้าไว้เนาะว่าคนเฮานี่เสียเงินจนหมด ยังหาไม่ได้ แต่ว่าชื่อเสียงเนี่ยเสียบ่ได้มันต้องรักษาไว้เพิ่นว่าจังซั่นเด้ เสียชีพอย่าเสียสัตย์เสียสมบัติอย่าเสียวาจาคือจังกับว่านั่นล่ะเนาะสัจเจนะกิตติงปัปโปติบุคคลย่อมได้รับเกียรติแก่ย้อนสัจจะเพิ่นว่าจังซั่นเด้หลักธรรมในพระพุทธศาสนาเน้นในเรื่องนี้ในเรื่องของ ความ มีสัจจะ ต่อมาให้มีธรรมะ ก็คือการฝึกตนพัฒนาตนเองให้มันพร้อมนะ พร้อมที่สิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพร้อมที่สิเฮ็ด อีหยังที่มันเป็น งานที่มันใหญ่ๆต่อไปจังซั่นล่ะเห็นบ่ อย่างมีนักปราชญ์บัณฑิตเพิ่นเว้าไว้เนาะเป็นตาฟังของเพิ่นเด้ เพิ่นบอกว่า เจ้าอย่าสู่ห่วงว่าคนบ่ฮู้จักเจ้าเด้อว่าซั่น บ่ฮู้จักว่าเจ้าเก่งหรือว่าเจ้ามีความสามารถหรือบ่เจ้าอย่าสู่ไปห่วงเพิ่นว่า แต่ให้ห่วงว่าจักมื้อนึง เมื่อถ้าแม่นว่าคนเขาย่อย่อง หรือว่าให้ตำแหน่งแก่เจ้าเนี่ย เจ้าสิมีความเก่งและกับความสามารถมันสมกับที่คนย่อย่อง หรือว่าให้ตำแหน่งแก่เจ้าหรือบ่จังซั่นนะเห็นบ่ล่ะ อันนี้มันก็น่าฟังคือกันได้น้อยญาติโยมทุกผู้ทุกคนเนาะ น่าคิดคือกันเด้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เฮาฮู้จักในการพัฒนาตนเองฝึกฝนอบรมเจ้าของนี่ ดี เคยได้ยินเพิ่นเว้าเพิ่นบอกว่าอย่าห่วงว่าคนไม่รู้ว่าท่านเก่งหรือมีความสามารถหรือไม่ แต่จงห่วงว่าสักวันหนึ่งเมื่อคนยกย่องท่านหรือว่าให้ตำแหน่งแก่ท่านท่านมีความเก่งหรือความสามารถสมกับที่คนยกย่องท่านหรือว่าให้ตำแหน่งแก่ท่านหรือเปล่าเนี่ยเห็นบ่ล่ะญาติโยมบางผู้บางคนอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่แต่ว่าบ่เบิ่งเจ้าของก็มีนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการพัฒนาเจ้าของนี่สำคัญคือกันเด้ ต้องหูจักในการพัฒนา หูจักในการเสริมความรู้ให้กับเจ้าของอยู่ตลอดเวลา ต้องฝึกฝนอบรมหาความรู้เพิ่มเติม โดยเฉพาะเวียกงานเนี่ยมันก็ต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลาอย่านิ่งว่าซั่นไปถ้าแม่นเอานิ่งดูได้ เฮาก็บ่พัฒนาร่างกายกะตนกะโตชีวิตจิตใจมันสมองสติปัญญาจังซี่มันต้องอาศัยการฝึกอยู่โดยสม่ำเสมอเด้ถ้าบ่ฝึกฝนถ้าบ่อบรมบ่ข่มจิตข่มใจเจ้าของเนี่ยมันก็บ่ได้แล้วแม่นบ่ ต่อมาอีกตอนนึงเนี่ยก็คือความอดทน ขันติความอดทน นี่ล่ะชีวิตของเฮานี่โอ้ยมันยังต้องทนต่อไปนะ ทนลำบากทนตรากตรำทนเจ็บใจ เนี่ยมันต้องทนเด้ ทนต่อความลำบากทนต่อความตรากตรำทนต่อความเจ็บใจให้มันได้นะต้องทนให้มันได้ ทนลำบากก็คืออดทนต่อทุกขเวทนาทางกายในยามเจ็บไข้ได้ป่วยจังซั่นนะ ทนตรากตรำก็คืออดทนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บางเทื่อทำงานหนักหามหงหามค่ำจังซั่นนะ มีความมุ่งมั่นฟันฝ่าไปเรื่อยๆจนกว่าสิได้ในสิ่งที่ปรารถนา ทนเจ็บใจก็คืออดทนได้เมื่อถูกว่าร้ายหรือว่าถูกเอาเปรียบโดยบ่ยอมแพ้แก่สถานการณ์ที่มันบีบคั้นจังซั่นเด้ เพิ่นจึงว่าเกิดเป็นคนควรพยายามจนกว่าสิประสบความสำเร็จจังซั่นเนาะยังใส่ได้คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยยังใส่ได้อยู่ตลอดเนี่ยว่ายาเมเทวะปุริโสยาวะอัตถสะนิปปทาเพิ่นว่าเกิดเป็นคนต้องพยายามร่ำไปจนกว่าจะได้สิ่งที่ปรารถนาเป้าหมายงดงามเมื่อทำสำเร็จเพื่อบรรลุเป้าหมายมันก็บ่มีอีหยังสำคัญยิ่งไปกว่าความอดทนนี่ล่ะอดเอาอดเอาทนเอา มันมีน้ำอดน้ำทนแม่นบ่ล่ะญาติโยมถ้าบ่อดบ่ทนมันจะบ่ได้เด้เนาะ ชีวิตเนี่ยมันยังต้องประสบพบพ้ออีหยังหลายสิ่งหลายอย่างอดเอาทนเอาจังซั่นล่ะ พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนพวกเฮาให้มีสัจจะให้มีธรรมะเพิ่นว่าให้มีขันติ ให้มีทิฏฐิมีขันติจังซั่นนะ น่าเห็นบ่ล่ะให้เฮามีอดทนเอาเนี่ย ชีวิต ของเฮาเนี่ยมันต้องอดทนเอาจังซั่นล่ะญาติโยมทุกผู้ทุกคนเนาะ มันบ่มีผู้ใดเก่งมาตั้งแต่เกิดเด้แต่ว่าความอดความทนเนี่ยล่ะความฝึกหัดเนี่ยล่ะให้มีความจริงใจจังซี่นะ มันก็สามารถพัฒนาชีวิตของเจ้าของกระตนกระโตของเจ้าของได้ และก็อีกแนวหนึ่งก็คือว่า ชีวิตเนี่ยมันต้องมีความเสียสละบ้าง บางเทื่อก็กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงจังซั่นล่ะเนาะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเฮาเนี่ย มันมีความเสี่ยงทั้งนั้นล่ะญาติโยมแต่ว่าเมื่อถึงคราวจำเป็นมันก็ต้องยอมสละสิ่งเล็กหน่อยเพื่อให้ได้สิ่งที่ใหญ่กว่าจังซั่นล่ะ พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ว่าถ้าเห็นว่าสิได้สุขที่ยิ่งใหญ่เพราะสละสุขเล็กน้อยบุคคลผู้มีปัญญาจะควรสละสุขเล็กน้อยเพื่อสุขที่ยิ่งใหญ่นี่ล่ะเห็นบ่ล่ะเพิ่นเว้าเพิ่นว่าไว้มันแม่นของเพิ่นหมดเด้น้อยญาติโยมสุขสุขคนมัตตาสุขะปริจจาคาปัสเสเจวิปุลังสุขังนี่มันแม่นความเพิ่นเนาะ ถ้าเห็นว่าจะได้สุขที่ยิ่งใหญ่เพราะสละสุขเล็กน้อยบุคคลผู้มีปัญญาควรสละสุขเล็กน้อยเพื่อสุขที่ยิ่งใหญ่ ให้มีความเสียสละ เสียสละแนวหนึ่งที่เฮา พบพ้อกันโดยทั่วไปก็คือการให้ทานการบริจาคจังซั่นล่ะบางเทื่อก็ ให้เฮารู้จักในการ รับผิดชอบว่าซั่นไปสิ่งสำคัญญาติโยมสุผู้สุคน เฮาอยู่หม่องใดเฮาก็ต้องซอยเฮ็ดหม่องนั้นให้มันเจริญให้มันรุ่งเรืองจังซั่นนะไปอยู่หม่องใดก็ตามใจเด้เฮาสิต้องซอยเฮ็ดให้หม่องนั้นมันเจริญจังซั่นนะนั่นล่ะคือความเสียสละ ความเสียสละย้อนว่าเฮามีจาคะมีความเสียสละเฮาเป็นผู้ให้จังซั่นนะมันก็สิเฮ็ดให้เฮาได้สิ่งต่างๆกลับมา พระพุทธองค์เป็นตรัสไว้บอกว่าถ้าทั้งมิตตานิคันธติผู้ให้ก็ย่อมผูกมิตรไว้ได้ ถ้าทะมาโนปิโยโหติผู้ให้ก็ย่อมเป็นที่ฮักเพิ่นว่านี่ล่ะชีวิตของเฮาเด้อออกสัญญาจอมเด้อให้เฮามีคุณธรรมเหล่านี้ล่ะเป็นคุณธรรมถือว่าเป็นพื้นฐานของชีวิตของเฮาเด้ แต่ละมื้อนี่มาทบทวนเบิ่งว่าเฮามีบ่จังซั่นนะ มีความจริงบ่มีความฝึกตนบ่มีความอดทนบ่เฮามีความเสียสละบ่จังซั่นนะยิ่งในชีวิตการคล้องบ้านคล้องเฮือนนี่โอ้ยอยู่นำกันเนาะ สามีภรรยานี่แล้วอยู่ร่วม กันหรือว่าคนใน โลกแม่นบ่ล่ะญาติโยมเมื่ออยู่ร่วมกันมันก็ต้องมีธรรมะ ธรรมะอันนี้ล่ะมันเป็นแต่ฆราวาสธรรมเพิ่นว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่ามันเป็นฆราวาสธรรมเฮาต้องประพฤติปฏิบัติให้เฮาดำรงตนปฏิบัติโตให้มันได้ความสำเร็จของชีวิตความสำเร็จของมนุษย์จังซี่นะมันก็อยู่ที่หม่องนี่ล่ะ หลักธรรมอันนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่29ญาติโยมสุผู้สุคนเนาะ เป็นพระไตรปิฎกที่ ถือว่าให้ข้อคิดดีเด้อ เรื่องหลักธรรมคำสอนเนี่ยลองนำไปยินตรอง เพิ่นว่ายัตเสเตจตุโรธัมมาสัทธัสสะปารเมสิโนสัจจังธัมโมทิติจาโคสะเวเปจะนะโสจติเพิ่นว่าจังซั่นเด้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นตรัสเพิ่นบอกเพิ่นสอนไว้ ฆราวาสผู้ครองเฮือนที่มีศรัทธามีธรรมะสี่ประการเหล่านี้ก็คือสัจจะธรรมะขันติจาคะละโลกนี่ไปแล้วก็บ่เศร้าโศกอยู่ในโลกนี้ก็มีความสุขอย่างนั้นละมีความสุขอยู่ตลอดเนี่ยคนเฮาเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว้นก็ทบทวนเบิ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ล่ะ บริหารจัดการกระตนกระโตบริหารรักษาชีวิตของเจ้าของก็ย้อนมีธรรมะ ลองทบทวนเบิ่งว่าเฮามีธรรมะต่างๆเหล่านี้มันมีอยู่ครบถ้วนบ่จังซั่นล่ะถ้าเฮามีครบถ้วนนานล่ะ อันนั้นล่ะคือการที่เฮาได้ประพฤติธรรมได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยล่ะการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมก็คือการที่เฮาได้เฮ็ดหน้าที่จังซั่นล่ะธรรมันจะเลสุจริตังเนี่ยล่ะเฮ็ดหน้าที่หน้าที่ก็คือธรรมะแม่นบ่ล่ะญาติโยมมันเป็นจังซั่นเด้ การที่เฮา เดินทางชีวิตดำเนินชีวิตให้มันเป็นไป ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ตนโตของเฮาเนาะเฮ็ดอีหยังจะต้องเฮ็ดให้มันดีให้มันฮอดให้มันถึงจังซั่นล่ะ ขุดน้ำบ่ก็ขุดให้มันฮอดมันถึงจังซั่นล่ะทำดีแล้วมันก็ต้องได้ดีแม่นบ่ล่ะญาติโยมทำดี ขอให้เฮาทำดีก็คือการเฮ็ดหน้าที่ของเฮาเนี่ยล่ะเฮาเป็น คนเกิดมาในโลกเฮาก็เฮ็ดหน้าที่ของเฮาให้มันดีที่สุดจังซั่นล่ะการเฮ็ดหน้าที่ของเฮาให้มันดีที่สุดก็ถือว่าเป็นการประพฤติธรรมธรรมะมันคือหน้าที่จังซั่นล่ะ สัจจะธรรมะทิฏฐิจาคะนี่ก็เฮ็ดให้มันดี มันเป็นสิ่งที่เฮาควรมีควรเป็นแม่นบ่ผู้ใดมีหน้าที่อีหยังเฮ็ดให้มันดีที่สุดจังซั่นล่ะเป็นอีหยังก็เป็นให้มันเป็น เคยดังกับที่เคยเว้าอะล่ะเป็นพ่อที่แท้เป็นแม่ที่ถูกเป็นลูกที่ดีเป็นสามีที่สง่าเป็นภรรยาที่งดงามเป็นอีหยังก็เป็นให้มันเป็นจังซั่นล่ะ มีธรรมะเฮ็ดหน้าที่ให้มันดีที่สุดก็เอิ้นว่ามีธรรมะ หน้าที่ก็คือธรรมะธรรมะก็คือหน้าที่แม่นบ่เฮ็ดหน้าที่ให้มันสุจริตก็คือว่าอย่าให้มันบกพร่องอย่าละทิ่มหน้าที่อย่าบกพร่องต่อหน้าที่ อย่าทุจริตต่อหน้าที่เมื่อเฮ็ดหน้าที่อย่างดีผลที่ตามมาก็คือเฮ็ดดีมันก็ย่อมสิได้ดีเห็นทำดีก็ย่อมได้ดี เพราะว่าเฮ็ดดีถูกดีเฮ็ดดีมันถึงดีเฮ็ดดีมันพอดีจังซั่นล่ะมันก็ดีแม่นบ่ล่ะญาติโยมทำดีให้มันถูกดีจังซั่นล่ะชีวิตนี่ก็ได้เนาะทำดีให้ถูกดีทำดีให้มันถึงดีจังซั่นเด้เฮ็ดจังได๋ล่ะเฮาสิทำดีให้มันถึงดี ทำดีให้ถึงดียังไม่พอทำดีให้มันพอดีเพิ่นว่าทำดีให้ถึงดีทำดีให้พอดีจังซั่นล่ะแต่แม่นว่าเฮาเฮ็ดความดีให้มันพอดี เมื่อหนึ่งเฮาประสบผลสำเร็จบางเทื่อคนเฮาเมื่อประสบผลสำเร็จแล้วเฮาก็ต้องฮู้จักพอฮู้จักปล่อยวางจังซั่นล่ะบางเทื่อมันเฒ่ามันแก่มามันฝืนสังขารบ่ได้ มันฝืนสังขารบ่ได้แม่นบ่เมื่อมาฮอดจุดหนึ่งเนี่ยโอ้ยร่างกายเฮามันชำรุดทรุดโทรมเอาพอบางเทื่อก็ได้เนาะ พอดีหูจักพอ พอแล้วก็ให้หูจักปล่อยวางจังซั่นล่ะเนาะให้หูจักในการปล่อยวางความไม่พอใจจนเป็นคนเข็นเพิ่นว่าพอแล้วเป็นเศรษฐีมหาศาลจนทั้งนอกทั้งในไม่ได้การควรริอ่านแก้จนเป็นคนพอ จังซั่นล่ะบางเทื่อเมื่อถึงจุดหนึ่งเฮาก็พอ แม่นบ่ล่ะญาติโยมชีวิตมันเป็นจังซี่เด้อแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าแม่นว่าเฮาเฮ็ดบุญกุศลคุณงามความดีไว้ครบถ้วนแล้วบุญมันก็ติดตามเฮาอยู่ตลอดกาลตลอดเวลาจังซั่นล่ะ จึงว่าเฮ็ดให้มันได้เด้อออกสัญญาโยมสุโขโสคอนทำจังซี่ล่ะเนาะ ทำมันจะเลสุจริตังจังซี่ล่ะพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้อยู่ในพระไตรปิฎกคือกัน ขอให้เฮาได้เฮ็ดได้ทำได้ประพฤติปฏิบัติหลักธรรมอันนี้แหละเฮามานำมาประยุกต์ใส่ กับวิถีชีวิตของเฮาในแต่ละมื้อแต่ละเว้นได้บ่ว่าเฮาสิอยู่ในภาวะจังใด เป็นฆราวาสญาติโยมหรือว่า เป็น นักบวชเป็นครูบาพระสงฆ์องค์เจ้าเป็นอีหยังก็ขอให้เป็นให้มันเป็นอะไรเฮ็ดให้มันเป็นเฮามีธรรมะคือหลักต่างๆเหล่านี้เฮาก็อยู่ในโลกได้อย่างมีความสุข มีสัจจะมีธรรมะมีทิฏฐิมีจาคะเพิ่นว่าจังซั่นเด้นั่นล่ะคือหน้าที่ของเฮาเฮ็ดให้มันดี ทบทวนเบิ่งเฮ็ดให้มันดีทำให้มันดีจังซั่นล่ะหน้าที่ก็คือธรรมะธรรมะมันก็คือหน้าที่ ธรรมันจะเลสุจริตังเฮ็ดหน้าที่ให้มันสุจริตเฮ็ดหน้าที่ให้มันดีสุจริตก็คือหน้าที่ให้มันดีอย่าให้บกพร่องอย่าละทิมหน้าที่อย่าบกพร่องตอนหน้าที่อย่าทุจริตตอนหน้าที่เมื่อเฮ็ดหน้าที่อย่างดีแล้วผลที่ตามมาก็คือเฮ็ดดีมันก็ได้ดีแม่นบ่ล่ะญาติโยมแต่ว่าเฮ็ดดีได้ดีเนี่ยก็ย้อนว่าเฮ็ดดีแล้วมันถูกดีพร้อมเด้แม่นบ่ทำดีให้มันฮอดดีถึงดีพร้อม ที่สำคัญก็คือให้มันพอดีพอดีแก่ละเนาะอีหยังต่างๆต้องรู้จักความพอดีแม่นบ่ถ้าบ่พอดีมันก็บ่ดีเด้อีหยังก็ได้เนาะถ้ามันบ่ถึงดีมันก็บ่ได้ดีแม่นบ่ล่ะญาติโยม คนเฮาเนี่ยมันต้องเบิ่งจังหวะนะจังหวะของชีวิตโอกาสของชีวิตเวลาของชีวิตเนี่ยโอ้ยมันมีตัว จังหวะชีวิตของแต่ละผู้แต่ละคนเนี่ยมันบ่คือกันนะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่าเฮาก็ต้องรู้จักกำลังของเจ้าของนั่นล่ะเบิ่งกำลังเจ้าของว่าเฮาเฮ็ดได้ส่ำใดเฮาทำได้ส่ำใดอย่าให้มันเกินกำลัง ถ้ามันเกินกำลังมันก็เกินความพอดีมันก็เป็นทุกข์แม่นบ่นี่แหละจึงว่าเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันเด้อออกสัญญาจอม ในการดำเนินชีวิตของเฮาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่โตตนของเฮามันอยู่ที่ การประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นล่ะคือดังกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าไว้ว่าถ้าแม่นเฮาเฮ็ดดีทุกสิ่งทุกอย่างความดีนั่นมันจะเป็นบุญบุญมันจะสิเป็นเสบียงติดตามเฮาไปตลอดแหละเนาะ เพิ่นจึงเว้าว่าบุญเป็นเงาเฝ้าตามติดเนี่ยล่ะบุญเป็นมิตรในทุกที่ คอยซอยเหลือเอื้ออารีห่างไร้ขี้ปลอดโพยภัยเพิ่นว่าจังซั่นเด้เพราะฉะนั้นนี่ลองทบทวนเบิ่งญาติโยมเนาะวันนี้เราทำคุณงามความดีหรือยัง ตื่นขึ้นมา ขอให้เฮามีความดี วันนี้ถามเจ้าของถามว่าเราทำความดีหรือยังญาติโยมสุภโสกัน ปฏิบัติธรรมให้มันสุจริตธรรมะคือหน้าที่ทำหน้าที่ให้มันดีที่สุดเนี่ยล่ะญาติโยมเนาะเฮ็ดอีหยังก็เอาเฮ็ดให้มัน ถือว่าเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้มันสุดหัวมกหัวใจเนี่ยล่ะ อีหยังก็ที่นักปราชญ์บัณฑิตเพิ่นเว้าเพิ่นว่าถ้าแม่นว่าฮ้องก็ให้ฮ้องให้มันสุดคำเด้อเพิ่นว่า ถ้าแม่นสิล่ำสิฟ้อนสิล่ำก็ล่ำให้มันสุดแขนเพิ่นว่า แขนให้มันสุดปีกอีหยังทำนองนี่เฮ็ดดีให้มัน สมจังซั่นล่ะเนาะ ทำดี ให้ถูกดีทำดีให้ถูกดี การทำดีให้ถึงดีจังซั่นล่ะเนาะ การเฮ็ดดีให้ถึงดีก็เป็นสิ่งที่เฮ็ดได้ยากได้ยากย่อมเนาะ ส่วนหลายคนเฮ็ดดีเมื่อบ่ได้ดีดังที่หวังไว้ก็มักสิหยุดสิเศร้า ในการเฮ็ดความดีจังซั่นนะ เฮ็ดไอ้ไปบ่ฮอดบ่ถึงดีมันเป็นจังซั่นเด้ญาติโยมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่นจึงบอกว่าต้องเฮ็ดดีให้มันถึงดีการทำดีให้ถึงดีเนี่ยล่ะยากที่กันได้การทำดีให้ถึงดีเนี่ยเนาะชีวิตเนี่ยโอ้ยมันต้องโอ้ยต้อง ฝ่าฟันอีหยังหลายอย่างได้แต่ละมื้อแต่ละเว้นเนี่ยเนาะ ต้องฝ่าฟันต้องฝึกฝนฟันฝ่าอุปสรรค ชีวิตเนี่ยบ่ยอมถิ่มเป้าหมาย ให้มีความอดทนให้มีความอดกลั้นเนี่ยล่ะทำดีให้ถึงดีทำดีให้พอดีแต่ละเมื่อถึงจุดหนึ่งเอาฝ่าฟันไปจนหมดแห้งแล้วเอา ประสบผลสำเร็จแล้วมันเบิ่งแห้งเฮาแล้วว่าแห้งเฮามันซำนี่เอาพอพอพอจังซั่นนะถ้าบ่ฮู้จักพอวายมันก็ทุกข์อยู่ตลอดเลยเนาะ คือจังกับที่เว้าไว้นั่นล่ะเนาะ ความไม่พอใจจนเป็นคนเข็นเนี่ยล่ะพอแล้วเป็นเศรษฐีมหาศาลจนทั้งนอกทั้งในไม่ได้การควรริอ่านแก้จนเป็นคนพอ แต่ละ พอดีพอเพียงพอเหมาะพอประมาณนะ ชีวิตมันก็จังซี่ละญาติโยมเอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเฮารู้จักในการคิดเนาะคิดให้มันเป็นมันจะมีความสุขได้แต่ว่าถ้าคิดบ่เป็นมันจะทุกข์ อยู่จังซั่นล่ะจึงว่ามีความอดทนหนักแน่นมีความขยันหมั่นเพียรเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานไป คือจังกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเว้านั่นล่ะอย่าได้รับข้อก้นตื่นสวยเสียประโยชน์แสนสิ่งให้เฮือนเหย้าสิมนมอง ให้คอยอุดสาเหยื่อนยากยังสิคอยเป็นดีให้พากันมีขันตีอดเอ็ดกินสินตางเพิ่นว่ากองบุญให้กินท่านยาประมาททุกคำเต่ากะนิ่งไว้อย่าสิลืมแต่ท่านละแม่นบ่ล่ะอย่าสิลืม กินท่านให้นี่ล่ะให้มีกองบุญให้กินท่านอย่าประมาททุกคำเต่า กะนิ่งไว้อย่าสิลืมนี่ล่ะมีคุณศีลคุณธรรมปกปักรักษาคุ้มครองเจ้าของอยู่โดยสม่ำเสมอเฮาแกสามารถที่สิก้าวข้ามอีหยังต่างๆไปได้อะนะ นี่ล่ะคือหลักธรรมอันนี้เนี่ยมันเป็นหลักที่เฮาสามารถนำมาประพฤติปฏิบัติได้ ตลอดกาลตลอดเวลา บ่ว่าเฮาสิอยู่ในสถานการณ์ใดๆเฮาก็สามารถนำมาประพฤติปฏิบัตินำมาใส่อะไรเนาะลองทบทวนเบิ่งว่ามันแม่นบ่เฮามีหรือยังนี่ล่ะเฮามีหรือยังเฮามีความจริงหรือยังจริงจังจริงใจจริงวาจาเฮามีหรือยังแค่นั้นล่ะเห็นบ่เขาเว้ากันบางเทื่อคำเว้าเนาะมันเป็นคำที่หนักคือกันเด้ ถ้าบ่จริงถ้าบ่มีสัจจะ มันก็บ่ดีเพิ่นว่าเนาะ คือจังกับคำเว้าอีหยังก็ที่เฮามักสิได้ยินเขา นำมาเว้าตระบัดสัตย์ตระบัดสัตย์ <laughs> จังซี่ นั่นล่ะถ้าตระบัดสัตย์น่ะก็คือมันบ่มีความจริงมันขาดความจริงอ่ะนะ พอขาดความจริงแล้วความเชื่อถือมันก็หายไปคือกันเด้ เขาจึงมีสัจจะมีความจริงรักษาสัจจะ เว้าอีหยังเนี่ยให้ฮู้จักในการรักษาสัจจะเฮ็ดอีหยังทำอีหยังก็ให้มีสัจจะจังซั่นนะเพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮามันแม่นความเพิ่นญาติโยมเอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างมีสัจจะ มีธรรมะต้องฝึกฝนอบรมข่มจิตข่มใจกระตนกระโตเจ้าของคนเฮา มันบ่แม่นว่ามันสิดีมาตั้งแต่เกิด ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอาศัยการฝึกฝนทั้งนั้นล่ะฝึกเอาฝึกฝนอบรมฝึกเพื่อให้ทนฝนเพื่อให้คมอย่างนั้นล่ะเนาะฝึกฝนอบรม โดยเฉพาะเนี่ยการพัฒนาเจ้าของก็คือการฝึกฝนอบรมเนี่ยล่ะเนี่ยอาตมาจึงว่าเคยได้ยินครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าเนาะเป็นคำเว้าของนักปราชญ์โบราณ บางเทื่อนี่การที่สิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานที่หยังเนี่ยมันต้องฝึกฝนต้องอบรมเนี่ยบางผู้บางคนบ่ฝึกฝนอบรมเจ้าของจังซั่นล่ะบ่พัฒนาเจ้าของแต่ว่าอยากเป็นนั่นเป็นนี่มันก็ มันก็ยากเด้แต่ว่าพอเป็นไปแล้วก็เฮ็ดบ่ได้คือเขาจังซั่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่นจึงเว้าว่าอย่าห่วงว่าคนไม่รู้ว่าท่านเก่งหรือมีความสามารถหรือไม่ แต่จงห่วงว่าสักวันหนึ่งเมื่อคนยกย่องท่านหรือว่าให้ตำแหน่งแก่ท่าน ท่านมีความเก่งหรือความสามารถสมกับที่คนยกย่องท่านหรือให้ตำแหน่งแก่ท่านหรือเปล่านี่แหละเห็นบ่ล่ะญาติโยม นี่แหละต้องฝึกต้องฝนเด้ บางเทื่อนี่โอ้ยพอได้ตำแหน่งมาเฮ็ดอีหยังก็บ่เป็นจังซั่นล่ะอยากเป็นอยู่แต่ว่าเฮ็ดอีหยังบ่เป็นจังซั่นเฮ็ดเยาะๆแยะๆจังซั่นมันก็บ่สมแม่นบ่ ต้องพัฒนาต้องพัฒนาเจ้าของต้องมีความเพียรความพยายามทุกสิ่งทุกอย่างมันอาศัยการพัฒนา คนเฮาเกิดมาเนี่ยมันต้องรู้จักในการพัฒนาเจ้าของจังซั่นล่ะ ส่งเสริมเจ้าของให้เจ้าของมีความรู้จังซั่นล่ะบางเทื่อก็เอามันบ่ได้ตามจิตตามใจก็ทนต่อไปอดทนอดทนนี่ล่ะอดทนถึงที่มันก็ได้ดีกันทุกคนเพิ่นว่าจังซั่นเด้ทนลำบากทนตรากตรำทนเจ็บใจ จังล่ะว่ายเมเทวะปุริโสยาวะอัตถัสสะนิปปทาเกิดเป็นคนต้องพยายามอยู่ตลอดจนกว่าสิได้สิ่งที่ปรารถนาเกิดเป็นคนต้องพยายามจนกว่าสิประสบผลสำเร็จพุ่นล่ะ มันบ่มีอีหยังสำคัญยิ่งไปกว่าความอดทนอยากยอมสมบูรณ์ตัวกัน มันบ่มีอีหยังสำคัญยิ่งไปกว่าความอดทน <laughs> เห็นบ่ล่ะ บางเทื่อนี่โอ้นะ ชีวิตญาติโยมสมบูรณ์ตัวกันมันมีอีหยังหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เฮาต้อง มาทบทวนมาเบิ่งแย่งเจ้าของจังซั่นล่ะ ส่วนหลายเฮาสิไปเบิ่งผู้อื่น แต่ว่าลืมเบิ่งเจ้าของถ้าเฮาหันกลับมาแนมเบิ่งเจ้าของแล้วเฮาก็สิรู้จักว่าเฮานี่มันมีอีหยังที่ต้องพัฒนาเฮามันมีอีหยังที่มันขาดตกบกพร่องบ้างจังซั่นนะเฮาก็สิได้ เบิ่งแลแย่งดูแลเจ้าของให้มันเป็นไปด้วยดีนี่ก็คือกำลังใจที่ให้ออกตนญาติโยมในมื้อนี้วันนี้เนาะกันเนาะบรรยากาศของชีวิตก็ยัง เดินต่อไปก้าวต่อไปเนาะชีวิตยังไม่สิ้นมันก็ต้องดิ้นกันต่อไปสู่ชีวิตกันไป มันก็รักษาคุณงามความดีแม่นสิท่วมและแล้งขาดแวงบ่สมบูรณ์ ประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยกินยังละชีวิตของเฮามันยังต้องเดินต่อไปก้าวต่อไปญาติโยมสมบูรณ์ตัวคนเนาะ บางเทื่อก็โอ้ยชีวิตเนี่ยจะจักอีหยังต่อบ่อีหยังเด้เมื่อวานนี่ก็นอนพักทั้งมื้อเลยรักษาสุขภาพ พักทั้งมื้อเมื่อวานนี่เนาะเอานี่แหละคือร่างกายของเฮาอายุมันหลายขึ้น ผู้ใดบ่เฒ่าก็บ่ฮู้เนาะ ความเจ็บเป็นอีหยังต่างๆมันเกิดขึ้นได้ทุกขณะนั่นแหละเนาะร่างกายเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้รักษาสุขภาพร่างกายรักษาสุขภาพจิต